สวัสดีแฟนคลับ ตะลึงกรุงจอนนี่กองปราบครับ มาพบกับตอนที่ 4 นะครับเมื่อนี้ผมจะมา โชว์วิธีการของวัฒนธรรมของคนลุ่มแม่น้ำมูลนะครับ นี่คือ แม่น้ำมูล แม่น้ำสายหลักสายสำคัญของจังหวัดอุบลราชธานี พี่น้องครับ นี่ก็แหโขงแหโขงนะครับ แหขนาด 8 ศอก 9 ศอก วันนี้ผมจะมาหว่านแหให้ทุกท่านดู คอยติดตามดูนะครับ ว่ามันจะได้ปลาอะไร ผมจะหว่านแหให้ทุกท่านดู โอ้ยตัวใหญ่เดี๋ยวเนาะ หว่านยังไงวันนี้ เอาแหนี้เป็นแหที่ใช้ล่าปลาบึกในแม่น้ำมูลแม่น้ำโขงนะครับ ผมจะมาหว่านให้ทุกท่านดู ว่าผมจะได้ปลาอะไร วัฒนธรรมของคนอีสานครับ จะหากินตามลุ่มน้ำจะมีทั้งการหาปลาโดยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแห มีอวน มีเบ็ด มีรอบ มีไซ นี่คือแหครับ แหอันใหญ่ จอบบ่อนกัน แม่มึง เอานะครับเด้อเบิ้ง วิธีการหา ผมสิสาธิตให้พี่ให้น้องทางชาวกรุงเทพมหานครได้ดูนะครับ ผมกำลังจอบบอนปลาอยู่นะครับ เอาเลยเอาแล้วเอาแล้ว
ขึ้นแล้ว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 ตัวเป็นไงไง โอ้ยอยู่มานะอยู่มานะ
มาแล้วมาแล้ว สงสัยจะได้ปลาไงครับ สงสัยสิได้ปลาไงพี่น้องพี่น้อง สังเกตดู แห8 ศอกครับแห8 ศอกพี่น้องเอ้ย สงสัยที่ได้ปลาใหญ่ น่าจะเป็นปลาใหญ่เฮ้ เฮ้ โอ้จับผิดครับกำหำเจ้าของ โอ้ลงมาเป็นปลาคอโอ้ ข้าวหนึ่งนะครับเด้อ
ไม่คือหมุดดนเนี่ยเนาะไปจะไหนวะได้ ไม่สองรอบสามรอบไอ้นี่เป็นจะไหนวะเนาะวันนี้เนาะ โอ้ยสงสัยสิปลาใหญ่เด้อครับเด้อถามเบิ่งเด้อผมมีพี่น้องเด้อ
ได้ปลาไว้เฮ้ย
ได้ปลาไปปลาใหญ่ไป
แล้ว
ว้าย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 
ได้แล้วปลาใหญ่ ปลาใหญ่ แม่มึง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมันเป็นยาเลยไม่ละมูลก็มีปลากระป๋องโอ้ยตาทำเป็นกล้วยกันหัก
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยว่าสามารถมีเสียนะครับผมเป็นพี่น้อง
ก่อนพี่น้องบ๊ายบาย
โอ้